สาระดี มีมาโชว์
คุณผู้ชมครับในช่วงของสาระดีมีมาโชว์ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงหลักสูตรหลักสูตรหนึ่งที่จะนำพาพวกเราเนี่ยก้าวเข้าไปสู่ความสำเร็จสำหรับใครที่มีสถานประกอบการธุรกิจนะครับ หลักสูตรนี้คือหลักสูตรอะไร หลักสูตร เอ็ม บี เอ จุฬามินิ เอ็ม บี เอ นะครับ at พิษณุโลกรุ่นที่ สอง ซึ่งเคยมีการจัดการเรียนการสอนเนี่ยรุ่นแรกผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทุกรุ่นอ่ารุ่นแรกเนี่ยประสบความสำเร็จกันหลายท่านเลย วันนี้เราจะมาพูดคุยกับ สอง ท่านนะครับ กับท่านแรกคุณทิพวรรณสุวรรณวงศ์นะครับนายกสมาคมศิษย์เก่า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งท่านครับ คุณนนทกรจิตตมานนกุลนะครับ รองกรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัด พี อี Auto Trade นะครับ ซึ่งทั้งสองท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็คืออยู่กับสาวสวยแล้วก็หนุ่มหล่อเลยในวันนี้
ใช่แล้วผู้ประสบความสำเร็จ
มาแนะนำหลักสูตรที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าอย่างที่มีเสียงตอบรับกันมาจากรุ่นแรก เขาบอกว่าโอ้โห จากที่ไม่มีความรู้เลยด้านธุรกิจ หรือว่าการต่อยอดทำให้เราเนี่ยไปสู่ความสำเร็จ แต่พอเรียนแล้วปุ๊บโอ้โห ยอดขายเพิ่ม
อา
แล้วก็ทุกอย่างจับต้องได้หมดเลย
ค่ะ
เรามาพูดถึงหลักสูตรนี้กันก่อนเลย
เดี๋ยวให้แนะนำถึงเรื่องหลักสูตรรวมถึงสมาคมศิษย์เก่าจุฬาด้วยค่ะ
ค่ะเอ่อนิดนึงนะคะชื่อชื่อของสมาคมพี่อ้อนะคะก็
ค่ะ
ครับ
คือสมาคมนิสิตเก่า
อืม
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพิษณุโลกนะคะชื่อย่อสนจพิษณุโลกนะคะคือจุฬาลงกรณ์เนี่ยจะเรียกนักศึกษาว่านิสิต
อืม นิสิตค่ะ
นะคะ
ครับ
เนื่องจากมีหอพักอยู่ใน
อา
ในรั้วมหาลัยก็จะเรียกว่านิสิต
ครับผม ครับ
นะคะทีนี้หลักสูตรนี้จุฬามินิ เอ็ม บี เอ at พิษณุโลกรุ่นที่สองรุ่นที่หนึ่งนะคะหนุ่มหล่อข้างๆพี่แอมแปร์เนี่ยคือรุ่นที่หนึ่งนะคะแล้วก็รุ่นที่หนึ่งนี่ที่นั่งเต็ม
ค่ะ
เต็มเลยใช่ไหมฮะ
เต็มค่ะ คือไม่สามารถรับเพิ่มได้แล้วนะคะห้าสิบห้าท่าน
คือเรารับจำนวนจำกัดตั้งแต่รุ่นแรกแล้วห้าสิบห้า
แค่ห้าสิบห้า ใช่ค่ะ
ท่านเท่านั้น พอมีการเปิดหลักสูตรขึ้นมาเต็มเลยสมัคร
ค่ะ เต็ม
มีใครอยากจะแบบ walk in เข้ามานี่ก็คือเอาขอมาเพิ่มได้ไหมฮะ
ก็คือได้แค่นั้น
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ได้แค่นี้เท่านั้นเลย
ไม่ได้ได้แค่นี้เท่านั้นนะคะห้าสิบห้าท่านนะคะซึ่งหลักสูตรจุฬามินิ
อืม
เอ็ม บี เอ ก็เป็นความร่วมมือกับคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะคณาจารย์เริ่มจากคณบดีเลยอาจารย์วิเลิศนะคะเก่งมากนะคะทางด้านการตลาดแล้วก็อาจารย์เอกนะคะซึ่งทั้งสองท่านนี้อย่างที่เราทราบกันก็คือเป็นที่ปรึกษาของ
ครับ
บริษัทชั้นนำของประเทศ
ครับ
ค่ะ
มากมายเลยนะคะแล้วท่านมาเนี่ยคือทุกท่านนะคะอย่างอาจารย์วรโชติหรือว่าอาจารย์ทุกท่านที่ที่ได้เห็นอยู่ข้างๆนี่นะคะก็จะ
อืม
เป็นอาจารย์ที่ไม่ห่วงวิชาค่ะ คือ
อืม
ข้อได้เปรียบของการที่ผู้เข้ารับการอบรมจะได้คือสามารถปรึกษาอาจารย์ได้เลย
คือตัวต่อตัว
ถ้ายังไงเดี๋ยวถาม
ตัวต่อ
เลย
น้องแอมแปร์ได้ว่าถ้าถ้าพี่อ้อพูดไม่จริงยังไงนะเดี๋ยวถาม
ตัว
อ๋อ
น้องแอมแปร์ได้ว่าเป็นยังไงนะคะ
ครับ
ครับผม
คือสามารถให้อาจารย์ให้คำปรึกษาโดยที่แบบ บอก
ไม่กัก
ไม่กัก
อืม
บอกหมด
และบอกได้ทุก
ค่ะ
ทุกองค์กรค่ะนะคะ ทุกธุรกิจอาจารย์มีความรู้มากนะคะ โดยเฉพาะปีนี้เราจัดในธีม Move on to the disruption era ซึ่งเราก็รู้กันอยู่ว่าโควิดเพิ่ง ยังก็ก็ยังอยู่นะ <laughs> มันก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ
ครับ อืม
แต่ธุรกิจเราหยุดไม่ได้
มันต้องไปต่อ
มันต้องไปต่อนะคะคือ
อืม
คือเรายังไงทำยังไงดีพี่ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะไหนๆก็ เราก็ลุยกัน
ครับ
นะคะจัดรุ่นที่สองขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
อืม รุ่นที่ สอง เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ย้อนกลับไปถึงรุ่นที่ หนึ่ง ที่ผ่านมากันกับคุณแอมแปร์
ค่ะพี่แอมแปร์
ครับ
นะฮะ เป็นยังไงบ้างครับกับหลักสูตรที่เราได้เรียนในตอน คือต้องย้อนกลับไปนิดนึงอ่ะแล้วก็ส่งผลให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจ
ครับ
มันเป็นไงบ้างฮะ การเรียนการสอนเรียนยากไหมยังไงฮะ
ครับตอนแรกเนี่ยก็คือว่าก็ผมก็ดูเนื้อหาที่เรียนเนี่ยโอเคว่าอืมน่าสนใจเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเป็น generation ที่สองก็คือว่ารับช่วงต่อจากคุณพ่อ
ครับ
ก็มองว่าโอเคเราก็อยากจะได้อะไรที่มันต่อยอดแล้วก็ได้ระยะเวลาที่ไม่นานมากนะครับและยิ่งอยู่ในพิษณุโลกเนี่ยโอ้โฮเยี่ยมเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งผมก็โอเคได้ไปลองเรียนดูซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่ผมได้รับเนี่ยซึ่งแตกต่างมากจากที่ผมคิดเพราะตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นแบบมาเรียนตำรามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งปรากฏว่าเปล่าเลย
ครับ
เนื้อหาที่เรียนเนี่ยเป็นเนื้อหาที่ทันสมัยนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเนี่ยตามยุคตามสมัยเลยซึ่งผมรู้สึกได้เลยว่าโอเคเฮ้ยอันเนี้ยตอบโจทย์แล้วก็เรารู้สึกว่าเราได้ได้เรียนจากกรณีศึกษาจริงๆนะครับเคสจริงๆที่เกิดขึ้นทำให้เราได้เข้าใจว่าอ๋อโอเคเนี่ยถ้าเกิดสถานการณ์แบบเนี้ยมันต้องแก้ไขแบบนี้รวมถึงคำแนะนำต่างๆที่ได้จากวิทยากรชั้นนำระดับประเทศนะครับซึ่งแต่ละท่านเนี่ยโอ้โฮเรียกว่า
อืม อืม
สุดยอดทุกท่านเลยนะครับผมทำให้รู้สึกได้ว่าโอเคเนี่ย คุ้มค่ามากที่มาเรียน
ครับผมแสดงว่าเขาก็เหมือนเขาเรียกว่ายังไงอะตีโจทย์
คุ้มค่า ค่ะ
ดักไว้ทุกช่องทางแล้ว
ใช่ๆ
ยิ่งสถานการณ์โควิด ถ้าสมมติว่าเรามาเจอสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ ธุรกิจจำเป็นต้องเดินต่อไปในอนาคต เราควรจะทำยังไง เขาได้มีการแบบสอนเราอะไรแบบนี้ไหม ในการปรับตัวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ ผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดอ่า คนที่ได้มาเรียนในในหลักสูตรของรุ่นที่สองเนี่ยผมแน่นอนมั่นใจแน่นอนว่าจะต้องมีในส่วนนี้แน่นอนเพราะว่า
ครับ อืม
ค่ะ
เนื้อหาเนื้อหาต่างๆเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนอยู่แล้วตลอด
ครับ
ค่ะ
ซึ่งในปีนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าจะต้องมีเรื่อง New Normal เข้ามา
ครับ
ซึ่ง New Normal แน่นอนว่าธุรกิจทุกคนเนี่ยต้อง reform หรือว่าปรับตัวเองให้เข้ากับยุคสถานการณ์แบบนี้นะครับอ่าอย่างสมมุติธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอ่าแน่นอนต้องทำยังไง
อืม ครับ
ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรมการผลิตต่างๆซึ่งก็ต้องเปลี่ยนนะครับผม ซึ่งผมมองว่าแน่นอนเขาเขามีแน่นอนมีรองรับแน่นอนเรื่องนี้ครับ
อืม ครับผม ครูอ้อฮะ เดี๋ยวถามกลับไปนิดนึงว่าหลักสูตร
ค่ะค่ะ
รุ่นที่สองเนี่ย มันจะมีอะไรพิเศษ ไฮไลท์ของกิจกรรมในรุ่นที่สองนี้
เอ่อรุ่นที่สองนะคะ อย่างที่เอ็มแปรได้เกริ่นนำไปนะคะ รุ่นนี้บางท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะเนื้อหาวิชาจะซ้ำรุ่นที่หนึ่งไหม
ครับ
ไม่ซ้ำแน่นอนค่ะ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยเตรียม คอนเทนต์นะคะ เนื้อหาวิชาเนี่ยสอดคล้องกับ New Normal ที่กำลังจะเกิดขึ้น
อืม
ครับ
นะคะ ซึ่งอาจารย์ก็เตรียมเนื้อหามาเป็นอย่างดี และที่เป็นไฮไลท์ก็คือ เอ่อ เราจะปิดคอร์สด้วยเกมธุรกิจ
เกมธุรกิจ
เกมธุรกิจ
มันคืออะไร
หมายความว่ายังไงคะ
เดี๋ยวต้องถามก่อนเพราะว่า
งงเลย
ครับ
คือถ้าสมมติว่าจะมาใช้แบบว่าคำศัพท์ด้านธุรกิจ
<laughs> คืออะไร
เราสองคนอาจจะแบบตาม
คืออะไรคะ
คือ
ไม่ทันนิดนึง
คืออย่างนี้นะคะ คือหลังจากที่เราเอ่อ เอ่อ ทาง ทาง เอ่อ สมาคมของ เอ่อ จุฬานะคะ ก็พิษโลกเนี่ยเราจัดมาสองคอร์สแล้วนะคะ คือจุฬามินิ เอ็ม บี เอ รุ่นที่หนึ่ง กับจุฬา เอ็ม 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 รุ่น
อื
ค่ะ
ที่หนึ่งนะคะ
ม
ทีนี้ในช่วงที่เราโปรโมทจุฬามินิ เอ็ม บี เอ รุ่นที่สองเนี่ย พี่อ้อก็ทำซีรีส์มาสี่เรื่อง
ครับผม
มีซีรีส์ด้วย
นะคะสี่สี่อี พี ค่ะ ขอโทษค่ะ
ครับ
โอ้โห
แต่เป็นซีรีส์คือพิษณุโลกคลาส
ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็จะมีน้องแอมแปร์เป็น อี พี ที่หนึ่งนะคะตาม
อืม
เป็นพระเอก
มาคือ
คือเป็น story เรื่อง
ใน อี พีนั้น
เป็นอ่าเป็น
ราวเลยให้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ติดตามกันแบบนี้นะ
ครับ
อ่า
ฮะอืม
ใช่ค่ะ เดี๋ยว เอ่อ ติดตามได้ทางเพจจุฬามินิ เอ็ม บี เอ พิษณุโลกนะคะ จะมี สี่ อี พี นะคะ
นี่ต้องไปดูเลยนะ นี่คือดาราอันนี้คืออีพี
ต้องดูเตรียมแล้วเตรียมจะคลิกแล้ว
หนึ่ง
อีพีหนึ่ง
ค่ะเป็นพระเอกซีรี
ใช่ใช่ครับ
นะคะ
ส์ของเรา
อืม
ทีนี้อาจารย์ทาง อ่า บัญชีจุฬาก็บอก เอ๊ะ เราจะจบด้วยแบบว่าเป็นการนำเสนอหรือเป็นเกมดี บอก อู้ ถ้าเป็นเกมธุรกิจเนี่ยมันน่าจะสนุกนะเพราะว่ามัน
อืม อืมอืมอืม
ครับ
จะเหมือนซีรีส์ มันจะเหมือนกับที่เราได้ใช้ในชีวิตจริง
อืม
ทำเหมือนเป็นเรียลิตี้แบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่เอ่อประมาณนั้นค่ะ
ประมาณนั้น ครับ
อ๋อ
ประมาณนั้น ก็เรา เราก็จะปิดด้วยเกมธุรกิจนะคะ
ค่ะ
ปีนี้
ครับ
ซึ่งจะทำให้ผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยได้ใช้เนื้อหาความรู้ที่อาจารย์สอนได้ ได้ชัดเจนขึ้นนะคะ
ครับผม
แล้วก็ไม่ มันปิด ปิด ปิดคอร์สด้วยความที่ว่าได้ความรู้ไปอย่าง
อืม
น่าสนุก
เต็มเลย
คือสนุกสนานแล้วก็น่าสนใจมากๆ
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าหลายๆคนที่กำลังรับชมพวกเราอยู่ในขณะนี้อาจจะสงสัยว่าเอ้ยมันเรียนยากหรือเปล่า
ครับ
พอพูดถึง
อืม
นั่นน่ะสิ
จุฬาลงกรณ์
ใช่ใช่ใช่
โอ้
มหาวิทยาลัยโอ้โห
อืม
แล้วเรื่องภาคธุรกิจด้วย
หลักสูตรต้องใช้ภาษาอังกฤษเรียนไหมถึงการตีโจทย์การทำอะไรอย่างเงี้ยฮะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเครียดก่อนที่จะมา
อืม
เรียนหรือว่าไม่กล้าที่จะลงเรียน ครูอ้อลองบอกนิดนึงได้ไหมฮะว่าเรียนยากหรือเปล่าหรือว่าน้องแอมแปร์ก็ได้
ค่ะ
อ่า
ครับ
อ๋อครับเดี๋ยวผมเสริมแล้วกันเนาะ
เอาน้องแอมแปร์
ครับ
จากส่วนที่อ่าอาจารย์อ้อพูดไปก่อนหน้านี้นะครับในเรื่องของไฮไลท์นะฮะผมมองเลยว่าแม้ว่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนรุ่นเป็นรุ่นที่สองแล้วเนี่ยผมยังคงมองว่ามีไฮไลท์เด็ดๆนอกเหนือจากที่พี่อ้อพูดมาเนาะ
ครับ
อืม
ก็จะมี
อืม
หลักๆด้วยกันสี่อย่างด้วยกันที่เขาเสิร์ฟให้กับผู้เรียนทุกๆคนนะครับ
ครับ
อย่างแรกเลยก็คือว่าตรงคณะอ่าคณะนะครับคณะวิทยาศาสตร์อ่าพาณิชยศาสตร์การบัญชีเนี่ยของจุฬาเนี่ยเขาเป็นคณะที่มีมานานนะครับ
อืม
ครับ
ก็จะให้เนื้อหาได้อย่างเต็มที่ก็เรียกได้ว่าเป็นเนื้อหาที่ระดับประเทศให้กันเลยนะครับ
อืม
หลักสูตรแน่นอนครับหลักสูตรที่จะให้ในส่วนที่สองก็คือเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวกับเนื้อหาที่ปรับปรับปรับเปลี่ยนไปตาม อ่าให้ทันสมัยนะครับผม
ครับ
ส่วนสุดท้ายคือคณาจารย์นะครับที่จะเป็นผู้ผลักดันเนื้อหาต่างๆ
อืม
ซึ่งแน่นอนอย่างที่อาจารย์อ้อกล่าวไปก็คือว่าเป็นคณาจารย์ระดับประเทศ เป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรใหญ่ๆนะครับทั้งนั้นเลย
ครับ
และท้ายที่สุดนะครับไฮไลท์ตัวสุดท้ายเลยที่ทุกคนเนี่ยได้แน่นอนคือเพื่อนร่วมชั้นเรียนนะครับเพื่อนร่วมชั้นเรียนแต่ละคนเนี่ยก็คือผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจนะครับรวมถึงผู้จัดการบริษัทใหญ่ๆ
อืม
ซึ่งเขาก็มาร่วมเรียนกับเรา
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าก็ถือเป็นโอกาสที่เราได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้เรียน
อืม
รวมถึงได้เราได้ว่าอ๋อฉันได้ประสบการณ์ตรงนี้ได้เรียนรู้จากคนนี้เป็นการหา
อืม
connection ไปในตัวด้วย
อืม เผื่อเป็นการ
เอาอันนี้
นะครับผม
แลกเปลี่ยนทาง
ดีนะ
ก็
ใช่
ธุรกิจกัน
คือ
ใช่
ข้ามขั้นไป
ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เลย
อืม
แต่ที่เอ็มแปรพูดข้อสี่เนี่ยคือสุดไฮไลท์เลยค่ะ เป็น connection ระดับพรีเมียมเลยค่ะ
จริงจริง
คือควรจะมาได้เขาเรียกว่ามาได้สังคมดี
ค่ะ ออกมา
อืม
กว่า
ใช่ค่ะ
อืมใช่ครับ
สังคมของนักธุรกิจที่แบบเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ด้วย
เป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นเพื่อนกัน
แต่ครูอ้อต้องตอบแหละครับว่ายากไหมสำหรับการเรียนการ
ยากไหมคะครูอ้อ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
สอนหลายๆ คนเนี่ย
เรากำลังกดดันครูอ้ออยู่
ครูอ้อจะต้องตอบให้ได้นิดนึง
อ๋อ <chuckles>
คือถามว่ายากไหมเอ่อไม่ยากนะคะ ถึงแม้ว่าท่านอาจารย์เอกอาจารย์วิเลิศอาจารย์อาจารย์วรโชติหรือวิทยากรทุกท่านนะคะเอ่อจะสอนในระดับมหาลัยนะคะที่กรุงเทพแต่ท่านก็มีภาษาที่ง่ายนะคะ
ครับ
อืมอืมจริงจริง
ภาษาที่ง่าย
อืม
มีวิธีการเอ่อบรรยายที่เชื่อเหอะหกชั่วโมงเนี่ยจบอย่างรวดเร็วโดยที่แบบนิสิตไม่รู้ตัวค่ะว่ากำลังเรียนอยู่
อืมอืม
เราสมมุติว่าอย่างเราสองคนไม่มีพื้นฐานด้านธุรกิจไม่ได้เติบโตมากับครอบครัวที่ทำธุรกิจเลย
นะคะ อุ้ยสนุก
จะฟังรู้เรื่อง
ได้
ได้ได้
ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ครับได้
ได้เลยมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้าน
เนื้อหา
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ถามว่ามีข้อกำหนดกฎเกณฑ์สำหรับคนที่จะร่วมคลาสนี้ไหมต้องจบ
ต้องจบอะไรหรือเปล่าเรียนเกรดเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ไหมฮะ
ปริญญาตรีที่ไหนจบหลักสูตรอะไรมา
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ คือเอ่อหลักสูตร จุฬามินิ เอ็ม บี เอ at พิษณุโลกรุ่นที่สองนะคะ เราเปิดกว้างสำหรับทุกคนนะคะ
ค่ะ
ไม่ไม่จำกัดอายุ ไม่จำกัดระดับการศึกษานะคะ มีระยะเวลาการเรียน ห้า สัปดาห์นะคะ
ครับ
เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะเอ่อเรียนตั้งแต่คอร์สนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ถึงสิบสาม
ครับ
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
อืม
เรียนที่เอ่อตรงนี้เขียนว่าโรงแรมแกรนด์ริเวอร์ไซด์แต่อาจจะเปลี่ยนสถานที่เป็นภัทรารีสอร์ทนะคะ
ครับผม
เอ่อค่าลงทะเบียนก็ถูกที่สุด
ถูกที่สุด จะไม่เห็นราคานี้จากที่ไหนเลย
ที่ไหนเลยคือ
ใช่
สามหมื่นห้าพัน บาท
ครับผม
รวมทุกสิ่งอย่าง
ใช่
ยาวเลย
ค่ะและที่สำคัญเมื่อเอ่อเมื่อจบแล้ว
ใช่สำคัญ
ห้า สัปดาห์นะคะ ได้รับวุฒิบัตรนะคะ
อืม การันตี
จากคณะบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
โอ้โห
เซ็นเซ็นโดยท่านคณบดีและอธิการบดีของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
อืม ใช่ครับ
แสดงว่าจบที่ไหนมีวุฒิอะไรก็สามารถเรียนคลิกดีๆแบบนี้ได้
วันนี้ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
สามหมื่นเท่าไหร่นะฮะครูอ้อเน้น
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่น
ห้า
บาท
ห้าพันบาท
สัปดาห์เต็มเป็นค่าแลกเปลี่ยน connection ที่ถือว่าถูกมาก
โอ้โห ถูกมาก
ใช่ใช่
แลกเปลี่ยน connection ไม่แลก
ชอบน้องจังเลยเดี๋ยว
ใช่
แลกเปลี่ยน connection ไม่เท่าไหร่คือยังได้ความรู้ไปอีกความ
เราใช่เราได้ความรู้ด้วยได้ความรู้ด้วยใช่
ค่ะ
รู้ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนสถานการณ์ให้เข้ากับแบบยุค
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงกาแฟแก้วหนึ่ง
สมัยแบบนี้ด้วย
ได้
มีความแอบเลี้ยงด้วยนะคุณ
นั่นไงคุณ
ครับ
โอ้เอาเป็นว่าเชิญชวนเลยแล้วกันครับ ตอนนี้เปิดรับสมัครตอนไหนยังไงและปิดรับสมัครตอนไหนครับ เชิญครับ
สามารถดูรายละเอียดได้ที่เพจจุฬาฯมินิ เอ็ม บี เอ พิษณุโลกนะคะ มีรายละเอียดอยู่ที่เพจหน้าเพจ นะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ พร้อมทั้งลิงก์ใบสมัครด้วยนะคะ หรือจะติดต่อได้ที่เบอร์โทร
นี่
ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า สาม แปด แปด หก หนึ่ง ก็ได้ค่ะ
รับจำนวนจำกัดนะครับอ่ะสุดท้ายให้ทั้งสองท่านฝากอะไรนิดๆเชิญชวนนิดนึงครับ
ใช่ครับ
เชิญครับ
ได้ครับก็ผมนะครับในฐานะที่เป็นผู้เรียนมาในรุ่นรุ่นแรกนะครับก็อยากจะฝากถึงคนที่สนใจนะครับอยากจะเรียนรุ่นที่สองเนี่ยว่าเอ่อไม่ต้องไม่ต้องแบบไม่ต้องลังเลนะครับเพราะว่าเนื้อหาที่เรียนเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าทุกคนได้เขาเรียกว่า
ลังเล
life changing experience นะครับหรือว่าประสบการณ์ที่ว่าจะเปลี่ยนชีวิตของคุณที่มาเรียนได้เลยนะครับ ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ขอโปรโมทซีรีส์นะคะ เพราะทุกสิ่งอย่างจะเป็นคำตอบ
ครับ
Success Story นะคะ from พิษณุโลกนะคะ ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ลองดูซีรีส์ทั้ง สี่ อี พี นะคะ
อืม
แล้วทุกสิ่งอย่าง ก้าวเข้ามา คุณจะได้รับความรู้ที่พี่เชื่อว่า เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพค่ะ
ครับผมไปสมัครกันได้เลยตอนนี้เปิดรับสมัครเรียบร้อยแล้วขอบคุณทั้งสองท่าน
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ผม
ครับ
น้องทั้งสองท่าน
กับคุณนนทกรจิตตมานนท์กุลนะครับรองกรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัด
ขอบคุณค่ะ
พี อี Auto Trade นะครับแล้วก็อีกหนึ่งท่านคุณทิพวรรณสุวรรณวงศ์นะครับนายกสมาคมศิษย์เก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจังหวัดพิษณุโลกครับ
เดี๋ยวจบรายการเราสองคนจะแอบไปเปิดซีรีส์ดูก่อนเลยทั้ง สี่ อีพี
ใช่ครับผม
แล้วรีบกดสมัครกันเลยนะคะ
ถูกต้องแล้วครับวันนี้เวลาของรายการของเราหมดลงแล้วครับคุณผู้ชมแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการของเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้เราทั้งสี่คนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ